โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมนะครับทุกๆคนด้วยครับ วันนี้ด้านหลังของพี่เนี่ยมีทีเด็ดรออยู่เลยครับ เป็นแบบฝั่ง Transformer ฮะเข้ามาเยือนใน ARK สำหรับวันนี้ใครอยากดูนะครับ กดไลค์กันก่อนเลยดีกว่า ใครไม่กดไลค์พี่ไม่เล่นนะเว้ยเออเอาล่ะกดไลค์กันพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ามันจะมี Bumblebee นะครับ Optimus Prime แล้วก็ไอตัวนี้ใช่เมกาตอนไหมเนี่ย แต่สีมันไม่เหมือน นี่อะไรเนี่ย เอาดีโล ดีโลอยากแจมได้ได้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวก่อน เอาใครไปอัดมันดีไหมเนี่ย เอาลูกพี่เลยแล้วกัน เอาออ t ติมัสพรามเลยครับ นี่ออ t ติมัสพรามมาแล้ว อุ้ยเคลื่อนไหวสมจริงครับว่ายน้ำมาเลยเหรอ โอ้โหสะบัดดาบไปทีเดียวครับ ตาย ตายไปเกือบสิบเมื่อกี้มีดีโลด้วย ท่าเมื่อกี้คือท่าคลิกซ้ายครับอุ้ยคลิกขวาอย่างโหดดู อู้มันช้าแล้วก็เหวี่ยงครับเหวี่ยงโอ้โหดูพลังทุกคน ฟาดไปดิ อย่างไกลครับ นกตัวนี้ไม่โดนหรือไง หรือพลังมันสูงโอ้โห ได้เกือบร้อยเมตรอะผมว่า ไปสุดนู่นเลยแต่ว่ามันต้องเดินขึ้นพลังนะครับ ถึงว่าจะตายได้ ถ้าไม่โดนขึ้นพลังนี่ก็จะไม่ตาย ต้นมนต้นไม้ปลิวบ้างไหมเนี่ย ต้นไม้ยังอยู่ เดี๋ยวลองฟันใกล้ๆดูดิ โดนต้นไม้หรือเปล่า อ๋อ พลังนี้สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการโดนต้นไม้ได้ อ่า แล้วก็มีกด C ไหม อุ้ยกด C ฟันรัว โอ้โห แล้วดูขึ้นพลังแตกกระจายครับ เป็นสามทางครับ สามารถที่จะวิ่งผ่านก้อนหินได้ด้วย เดี๋ยวลองพลังดาบนะครับคลื่นพลังสายลม ฟาด โอ้โห โอ้ยหายหมดเลย เมื่อกี้บอลโต้ตรงนี้หายหมดเลยครับ มีท่าแปลงร่างเป็นรถไหม ท่าแปลงร่างเป็นรถไม่มีกระโดดได้ในการกด spacebar โอ้โห แล้วจัดกลางอากาศได้ด้วยดู โอ้โหกระจาย กระจายเลยครับเวลาฟันกลางอากาศ อย่างเท่ อันนี้คือท่าคลิกขวากลางอากาศจะเปลี่ยนเป็นท่ากด C นะ สลับกันแล้วก็กระโดดแล้วกด C จะเป็นท่าอะไร อ๋อกระโดดกด C กลางอากาศกับคลิกขวาเหมือนกันนะครับ โอเคท่ากลางอากาศมีสองท่า นี่คือ Optimus Prime ครับ แล้วก็มันจะมีโมเดลรถของมันให้เล่นด้วย มันน่าจะแปลงร่างไม่ได้ เดี๋ยวถ้าต่อไปแบบมันพัฒนามันคงจะอยากแบบให้เราแปลงร่างได้เลย เอาละครับ เดี๋ยวเอา Optimus Prime มาจอดที่เดิมสวยๆ เดี๋ยวลองรถก่อน เริ่มจากตัวพ่อก่อนเลย โอ้ย ตัวละครผม เอ้า ตัวละครผมยังกาอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอใส่ creative mode ก่อน ตกมาทีนี่เกือบตาย โอ้โห สูงเกิน นี่แม่งต้องมีฐานนะขึ้นขี่นะครับ เพราะปกติใน Transformer มันจะมีฐานเวลาเล่นกับพวกหุ่นยนต์พวกนี้ นี่รถของ Optimus Prime ครับ โอ้โห รถอะไรวะเนี่ย ลุยน้ำได้ โอ้สะเทินน้ำสะเทินบก นี่มึงดำน้ำได้ปะเนี่ย เดี๋ยวลองดำน้ำดูก่อนนะ ตอนนี้ ลองดูลองดูครับ ผมว่าดำได้ชัวร์ นี่ดำน้ำลงมาแล้วครับ โอ้โห รถ Optimus Prime นี่เจ๋งจริงต้องบอกเลยครับ สามารถที่จะสะเทินน้ำสะเทินบกยังกับ hovercraft อะลำนี้ แถมเป็นแบบว่าดำลงไปใต้น้ำได้อีก ฉลาม โจมตีได้ปะเนี่ย
All units, transform
เฮ้ย มันพูดด้วย
and engage the enemy.
มันบอก อ๋อ มันบอก transform ครับ คือให้แปลงร่าง ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงมัน เดี๋ยวผมขอดังเสียงแป๊บ รู้สึกเสียงมันจะเบาไปนิดนึง อ่า ดังเสียงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ อ่า เดี๋ยวลองให้มันพูดใหม่สักรอบหนึ่งกดคลิกซ้ายมันจะพูดได้นะทุกคน
All units, transform and engage the enemy.
อ๋อ มันบอกว่า all unit transform and engage นะครับ the enemy ก็คือให้ทุกหน่วยนะครับทำการเปลี่ยนร่างเข้าสู่ระบบหุ่นยนต์แล้วก็เตรียมจู่โจมนะครับศัตรู อ่าลองคลิกขวา
Autobots, I order you to attack.
Autobot I order you to attack ก็คือสั่งการให้ Autobot จู่โจมศัตรูโอ้โหเท่วิ่งชนได้ไหมเนี่ย วิ่งชนหินแตกเลยครับ แต่เหมือนศัตรูไม่โดน ปลาที่อยู่ในน้ำไม่มีตัวไหนตาย มันต้องชนแบบตัวที่ใหญ่ๆหน่อยเว้ย เดี๋ยวเราไปหาตัวอะไรชนกันดีกว่าวิ่งผ่านได้หมดเลยต้นมงต้นไม้ไม่มีติดนะครับ อ๋อ แต่มันไม่ทำ damage กับสัตว์นี่หว่า เออจริงด้วยทำ damage กับสัตว์ไม่ได้นะครับ ชนหินได้อย่างเดียว
Autobots,
ถ้ามาสั่งคลิก ขวาก็
I order you to attack.
ไม่มีการจู่โจม เอาละเอารถไปจอดเทียบท่าแต่มีการอัพนะครับ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย อันนี้ อ๋อ ดูเหมือนว่ามันจะทำการพัฒนาได้ด้วยนี่หว่า มันเป็น consumable นะครับ รถลำนี้ เฮ้ยแจ๋ว จริงๆ มันน่าจะเล่นแบบสมบูรณ์ได้ แต่ผมลองใส่ mod มาแล้วตอนนี้ ไอ้พวก mod ตัวนี้นะครับ สัตว์มันยังไม่เกิด เออ ก็เท่ากับว่าตัวต่างๆมันต้องเสกมาเล่นก็เลยยังใช้งานไม่ได้นะครับ ในตอนนี้เดี๋ยวมารีวิวกันก่อนนะครับ กับฝั่ง Transformer ตัวต่อไปครับ ทีนี้ก็ Bumblebee กันเลยครับผม Bumblebee นี่เอาเป็นรถก่อนแล้วกัน อ่าไหนๆเล่นรถแล้วอารมณ์ก่อนแป๊บวิดาไปตัวนี้สวยมากเลย อุ้ยจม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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลอยขึ้นมาได้ มันต้องเล่นกับไอ้พวกครีเอทีฟจริงด้วยเห็นไหม ถ้าไม่เล่นกับครีเอทีฟเวลาหล่นนี่แย่เลยหุยรถสวยเนี่ยนะครับอุ้ยภายในมันก็ตกแต่งมาสวยว่ะ ดูดิ เราอยู่ในที่นั่งนะครับ ค่อนข้างทำดูดี เปิดประทุนด้วยครับ รถคันนี้ อันนี้มันเขาเรียกว่าเชฟโรเลตรุ่นอะไรวะ เดี๋ยวจำรุ่นไม่ค่อยได้ เออ นึกชื่อรุ่นไม่ออก รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นเดียวกับที่ หนึ่งสี่หนึ่งสอง ขับนะครับ คันนี้ขายไปแล้วด้วย <laughs> น่าจะขายไปแล้วป่ะ เออ น้องๆพวกนี้นี่เขาเก่งนะ เขาซื้อซุปเปอร์คาร์ขับภายในเวลาอันสั้น ทีนี้ลองกดคลิกซ้ายครับ โอ้คลิกซ้ายเสียงท่อเบิ้ลครับ อืม ดูดูเสียงดูเสียง อ๋อ ล้อมันจะหมุนด้วย นี่ล้อหมุนแล้วก็มีเสียง อ๋อ ถ้าคลิกขวานี่คือล้อจะหมุน แต่ไม่มีเสียง คลิกขวาทำบ้าอะไรวะเนี่ย ชนชนไม่สามารถที่จะทำ damage กับไดโนเสาร์ได้ อ่าวิ่งไปด้วยเบิ้ลไปด้วยโอเคอันนี้จบอุ้ยแล้วกระโดดได้ด้วยอย่างแจ๋ว <laughs> ชนนกกระเด้งเลย <laughs> รถบ้าบออะไรชนถึงกับกระเด้งอ่ะลงก่อนลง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 แล้วก็ระวังที่จะหล่นนะครับทีนี้ลองมาเล่นบัมเบิลบีในเวอร์ชั่นของหุ่นยนต์ครับนี่คือรายละเอียดด้านหน้าถือว่าทำออกมาได้สวยงามแล้วก็สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับเอาละท่าครับ อ๋อเอาด้ามปืนตบนะครับ เป็นปืนนี่กึ่งแบบ sniper หรือเปล่า น่าจะเป็นแบบว่าพวก machine gun นะครับหรือว่าไรเฟิลติดลำกล้อง คลิกขวาโอ้ยสุดจริง ยิงทีระเบิดเรียบครับ นี่ถ้าเกิดว่าต้นไม้พังนี่มันจะอลังการกว่านี้แต่สามารถที่จะยิงก้อนหินแตกดูด้านหน้าจัดไป กระจายไหมไม่กระจาย น่าจะเป็นแบบก้อนหินลูกเล็กไม่โดนนะอันนี้ท่าคลิกขวานะครับกด C หน่อยครับทีนี้ กด C อ๋อกด C เป็นปืนธรรมดา ปืนมันมีการยิงรัวครับกับเป็น grenade launcher วิ่งเลยครับต้องไปหาตัวตีทั้งหน่อย พังหินได้ไหมเนี่ยถ้าโจมตีถ้าโจมตีพังหินไม่ได้แต่วิ่งธรรมดาหินแตกลองมายิงกลางป่าตรงนี้ดูอุ้ยกระจายฟาร์มไม้ฟาร์มแทสฟาร์มหินได้หมดเลยเมื่อกี้ ยิงอัดเข้าไปครับบุ้ม เหมือนจะยิงสูงไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยโดนกับตัวที่อยู่ด้านล่างว่ะ นั่นน่ะผมสังเกตดูไอ้ตัวที่โพโดคัสแม่งเดินนิ่งมากไม่โดนอ่ะ อุ้ยแต่ตีธรรมดากระจาย ต้องเอาปืนตบถ้าเอาปืนตบได้อย่างแรงแล้วยิงธรรมดา โอ้ธรรมดาได้อยู่โดนครับโดนสไปโนด้านหน้าครับหายครับหาย หายเลยหายเลยชื่อไม่ขึ้นทีนี้ยิง grenade launcher ซัดเข้าไปครับโอ้โหโดนปะเนี่ย วุ้มเข้าไปครับมันโดนเป็นบางตัวนะบางตัวก็ไม่โดน เอาละบัมเบิลบีนะครับเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะมีลองกับพวกไดโนเสาร์ด้วยวันนี้ผมจะมีศึกสองตัวแรกก็จะมีออปติมัสพรามครับกับบัมเบิลบีตีกับเหล่าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆอาจจะไม่ได้เรียกมาเยอะเพราะว่ากลัว lag นะครับ แต่ว่าขั้นต่ำก็น่าจะอยู่ที่ห้าสิบตัว ตัวต่อไปคือตัวใช้ดาบนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรเหมือนกันผมแบบจำชื่อไม่ค่อยได้นะซีรีส์หลังๆของ Transformer อ๋อเท่ครับเท่ ผมว่า mod มันทำมาสวยสุดๆอุ้ยฟันอย่างรัวมองแทบไม่ทันนะ คลิกขวา คลิกขวานี่ฟันแล้วก็พื้นนะครับแยกเลยครับเป็นไฟเลยครับ ถ้าฟันคล้ายๆกันระหว่างคลิกซ้ายกับคลิกขวา ลำดับต่อไปลองกด C ฮะ อุ้ยกด C ปืนเลเซอร์ครับยิงทีต้นไม้ด้านหน้านี่แบบกระจายเลยครับผมเมื่อกี้ แต่มันต้องโดนนะถึงจะล้มได้ถ้าไม่โดนมันก็ไม่ล้มนี่ซัดเข้าไปครับผม นกข้างหน้าโดนไหมไม่โดน แต่ฟันอย่างนี้ไม่เหลือครับ ค่อนข้างที่จะโดนยาก ดูดูดูฝุ่นกระจายเลยทุกคนฝุ่นตลบมากเลยท่านี้ ใส่คอยาวโดนไหมไม่โดน มันโดนยากมากต้องยิงใกล้ๆหรือไงวะเนี่ยลองดูดิใกล้ๆก็ไม่โดน คือผมเสียดายถ้าปืนมัน ถ้าปืนมันเล็งค่อนข้างยากมันเล็งไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปเนี่ย เออพยายามกดหน้าแล้วกดหน้าอีกก็ไม่ไหวนี่ท่าไฟหน่อยฟัน โอ้โหแหลกเลยทีเดียวครับท่านี้ มีอีกไหมเนี่ยไม่มีครับกด X กด Control ไม่ได้กระโดดได้ทุกตัว แล้วกระโดดอะ อุ้ยกระโดดฟันกลางอากาศได้ด้วยครับ โดยการกดคลิกขวานี่แผ่นดินแยก ตัวนี้เล่นแค่นี้พอเพราะว่าตีเขาโดนยากเหลือเกิน เอามาจอดนะครับตัวสุดท้ายไอตัวนี้คุ้นๆ อ๋อไอตัวนี้ที่มันมีนกนี่หว่าจำชื่อไม่ได้แต่มันอยู่ในภาคสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ ลองดูหน่อยครับ มีลูกสมุนเป็นนกโอเคลูกสมุนมันจะมากับเรานะครับนกตัวนี้คลิกขวาก่อนเลย โอ้คลิกขวาเป็นการเหวี่ยงนะครับแล้วพลังระเบิดจะลงสู่ด้านล่างคลิกซ้าย คลิกซ้ายเหมือนจะใช้พลังของนกเว้ยแล้วก็ตัวเองก็จะปล่อยสายฟ้าออกมาด้วย อุ้ยได้อยู่ค่อนข้างโดนนะครับกว้างขวางกว้างไกลครับตัวนี้ ลองบุกป่านะครับอเมซอนดูหน่อยมาด้านขวาคาโน่จะเข้าจัดไปครับผมนี่หูเท่ ลุยป่าลุยป่าลุยป่าวิ่งเลย อุ้ยลุยได้สบายเลยนี่หว่าแล้วก็ค่าพลังมาอย่างโหดอัพด้วยนี่เลเวลหนึ่งเนี่ยโหดมาก ดูดู speed speed เพิ่มได้ครับ ตอน speed ไปร้อยเก้าสิบห้าเหมือนมีตัวมาบุกด้านหลัง เอาละดูที่ตัวอะไรโหเต็มเลยไอ้เคกด C หน่อย กด C ครับอุ้ยทุบลงไปครับสองช็อต กระจายหมดเลยต้องบอกเลยว่าโหดมาก อือหือโหแล้วมันยิงพลังเป็นข้างหน้าด้วยนี่หว่า ดูดูดูฟุบอู้ ยิงเป็นตัวกากบาทนะครับหรือว่าตัว X ฟ้าวโหย หลอยมากครับหลอยมากโอ้โห แจ๋ว โอ้ตัวนี้เล่นมันมากเลยทุกคน วิ่ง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 ผมว่าเดี๋ยวผมจัดศึกแถมให้เลยแล้วกัน เอาเป็นคนละศึกระหว่างตัวนี้บัมเบิลบีแล้วก็ออปติมัสพรามแล้วกันเอาเป็นว่าศึกมันๆนะครับศึกแรกนะครับไปจัดกันเลยครับผมเอาละครับทุกคนครับและนี่คือแมตช์แรกของเรานะครับผมทำการเรียกทีเล็กเลเวล หนึ่งหมื่น มาทั้งหมดห้าสิบตัวครับปะทะกับหุ่นยนต์ตัวนี้ซึ่งก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันเดี๋ยวจะเรียกว่าหุ่นยนต์นกอินทรีกันแล้วกันเอาละพร้อมแล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราจะยิงท่าไม้ตายครับ ผมเรียกท่านี้ว่า cross นะครับผมอ่าเตรียมตัวปล่อยพลัง cross จัดไปหูยเรียบเรียบเลย ระยะเท่าไหร่ ระยะห้าสิบเมตรนี่ตายหมดนะครับ สุดๆไปเลยท่านี้ข้างหน้าอีกชุดหนึ่ง ไปครับอุ้ยเรียบร้อยครับผมแต่ว่าต้องใช้ห่างๆเนื้อนิดนึงเพราะว่าเวลาโดนเนื้อนี่จะแหลกนะครับ ป้าเข้าไปเรียบร้อยครับผมค่อนข้างแหลกนะครับแต่ละท่า เหวี่ยงครับโอ้โหอยู่ตัวนี้ชนะแบบง่ายดายเลยนะครับเดี๋ยวขออีกสักลูกหนึ่งปิดฉากเลยแล้วกัน จัดไปครับเรียบร้อยสองตัวสุดท้ายครับเสร็จฝั่งออโต้บอทนะครับออโต้บอทหรือว่าดีเซปติคอนก็ไม่รู้ จัดไปโอเคตัวต่อไปที่จะเอาไปเข้าศึกนะครับก็จะเป็น Optimus Prime นะครับเปิดอันนี้นิดนึงอ่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าล่วงอีกโอเค Optimus Prime ไปลุย ก็เอาเหมือนเดิมแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้ดิเหมือนเดิมก็ไม่มาอีกเดี๋ยว Optimus Prime นี่เจอกับกีก้าเดี๋ยวผมว่าเราไม่ต้องตัดนะครับเดี๋ยวเราเรียกมาสดๆเลยดีกว่าเพราะว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะผมจะพิมพ์นะครับกีก้าเอ้าไม่ขึ้นละขึ้นช้ามากโอเคกีก้าพร้อม เลเวล หนึ่งหมื่น เหมือนเดิมครับกีก้าลงห้าสิบตัวไปเลยครับ จัดมาแล้วตอนนี้กีก้าห้าสิบตัวครับผม แต่ว่ามันกัดเราไม่โดนเพราะว่าเรายังคงอยู่ในโหมดของครีเอทีฟนะครับเดี๋ยวผมต้อง ghost ออกมาก่อน ghost มา ghost มา ghost มา เอาล่ะทุกคน ghost ออกมาเรียบร้อยสำหรับ Optimus Prime ทุกคนคิดว่า Optimus Prime จะสามารถโจมตีกีก้านะทีเดียวตายหรือเปล่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าทีเดียวอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเราจัดด้วยพลังดาบฟาดครับอุ้ยกระเด็นเลยครับผมโอ้โห แตกวงกระจายแต่ยังไม่หมดเพราะว่ามันโหลดไม่ครบนะครับงั้นมาด้านนี้ต่ออุ้ยพลังที่ฟันไปด้านหน้านี้มันสุดยอดจริงๆครับผมมา ว้าเรียบร้อยโอ้โห แหลกหน่อยครับ แล้วก็ยังไม่หมดอุ้ยยังมีตรงนี้อีกเยอะเลยเอาไงดีถ้าไม่ตายกลางเวหา โอ้โหค้างแล้วก็อยู่ดีก็หายไปเลยครับ หมดไปครับเนี่ยข้างหลังมองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้ยังไงวะเดี๋ยวก่อนโอ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ จัดไปอุ้ยฟันหายปุ๊บอุ้ย ท่าคลิกซ้ายนี่คือฟันหายเลย แต่เสียดายว่าท่าบางท่ามันจัดแล้วถ้ามันติดเนื้อมาเนี่ยมันจะแหลกมากๆโอเคจบกับ Optimus Prime ทีนี้มาดูศึกสุดท้ายของ Bumblebee ครับผม Bumblebee นี่ท่าปืนมันเท่มากอยากจะลองนานแล้ว เดี๋ยว Bumblebee เจอกับใครดีวะ Bumblebee นี่ต้องเจอกับไททันเว้ย เออไททันโนซอร์ ไป น่าจะเป็นตัวที่แบบว่าใหญ่พอที่จะโดนลูกกระสุนเรานะครับ ถ้ามันเล็กผมกลัวว่าผมจะยิงไม่โดน เอาละเดี๋ยวเรียกไททันมาครับผมเอาเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับทั้งหมดยี่สิบตัวครับสำหรับไททัน เดี๋ยวมันจะแหลกเกินไป เอาละทุกคนตอนนี้ไททันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดินออกจากวงล้อมก่อน พร้อมไหมพร้อมไหม ยี่สิบตัว น่าจะพร้อมนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราจัดด้วยปืนนะครับ grenade launcher ยิงครับบุ้มกระจายโดนตัวเดียวตัวเดียวเองอุ้ยที่เหลือบางตัวไม่ตายโอ้โหดูเหมือนว่าดอกสองนี่เครื่องจะพังไปเลยนะครับตอนนี้อู้แต่ว่าได้อยู่พอสิ้นสุดเสียงระเบิดตายไปสามศพ ไม่ไหวว่ะมันฟาร์มแบบว่าโหดมาก ต้องถอยครับ จริงๆมันน่าจะไม่ต้องฟาร์มนะมันจะได้ไม่แหลกโอ้ยพยายามเดินเข้ามาครับยิงระยะไกลสักลูกหนึ่งจัดไปค้าง <laughs> ค้างอีกแล้ว วุ้มเรียบร้อยเอาเป็นว่าจบแค่นี้พอแล้วกันค้างรอบหนึ่งนี่ต้องบอกเลยว่า สี่ห้า นาทีงั้นสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ARK Transformer ตัวนี้อยากจะดูโปรเจกต์ต่อไปนะครับที่มีตัวใหม่ๆนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างเราจะจบแค่นี้สำหรับ Transformer นะอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ